มาดามหยก นำทัพพรรครวมแผ่นดิน จัดประชุมใหญ่ "บิ๊กโป๊บ" นั่งหัวหน้าพรรคพร้อมเปิดตัวคณะกรรมการพรรคชุดใหม่ และทีม Chang Together เปลี่ยนไปด้วยกัน วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ห้องประชุมโรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์ จังหวัดเชียงใหม่ พรรครวมแผ่นดินจัดประชุมใหญ่ครั้งที่สอง หลังจากพลเอกวิชญ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา ยื่นลาออกจากหัวหน้าพรรครวมแผ่นดิน ไปรับตำแหน่งประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐ โดยทางด้านมาดามหยก นางสาวกชพร เวโรจน์ ประธานที่ปรึกษาพรรคและหัวหน้าสาขาภาคเหนือพรรครวมแผ่นดิน ที่ชูนโยบาย ส่งเสริมการท่องเที่ยวกีฬา เพิ่มรายได้เข้าประเทศ พัฒนาการการเกษตร Smart Farmer ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ส่งเสริมสิทธิเด็กและยกระดับบทบาทของสตรี สนับสนุนความเท่าเทียม ความหลากหลายของทุกกลุ่ม รวมถึงส่งเสริมการส่งออก นำมาตรฐานเกษตรกรของไทยสู่อุตสาหกรรมเกษตรกรที่สมบูรณ์ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผ่านระบบโลจิสติกส์ที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานคุณภาพระดับสากล สำหรับการประชุมวันนี้มีการเปลี่ยนคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ทั้งหมด โดยในที่ประชุมมีมติเลือกพลเอกชัชชัย ภัทรนาวิก หรือบิ๊กโป๊บ เป็นหัวหน้าพรรค ก็มีการปรับเปลี่ยนกฎกติกาข้อบังคับพรรค ด้านนโยบายให้มีความเข้มข้นขึ้น สอดรับกับสถานการณ์ของบ้านเมืองที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เช่นการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เป็นทหารสมัครใจ จะมีเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงยกระดับมาตรฐานทหารให้สูงขึ้นเทียบต่างประเทศในขณะเดียวกัน ทางพรรคได้มีคนในวงการบันเทิงทั้งนักแสดงนักร้องศิลปิน ได้ตบเท้าเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคและสมาชิกกลุ่ม Chang Together Team ที่ประกอบด้วยดารานักแสดงศิลปิน อาทิ สดใสรุ่งโพธิ์ทอง บุญโทนคนหนุ่ม กำปั้นบาซู เต้นันทชัย ทูลหิรัญทรัพย์ เล็กไอศูนย์ เข้าสู่มาตรฐานให้เทียบเท่ากับประเทศที่พัฒนาแล้ว จึงทำให้มีคนหลากหลาย ทุกเพศทุกวัยทุกระดับชั้น ทุกวงการ อยากเข้ามามีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการขับเคลื่อนพรรคให้บรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ ทางด้านพลเอกชัชชัย ภัทรนาวิก หัวหน้าพรรคกล่าวว่า พร้อมเดินหน้าสานต่อแนวนโยบายพรรค ก้าวข้ามความขัดแย้ง ไม่มีสี ไม่มีฝ่าย เน้นยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ให้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น และพร้อมนำแนวความคิดใหม่ๆของคนรุ่นใหม่ๆ นำไปสู่แนวทางการทำงาน ผ่านนโยบายของพรรคต่อไป คณะกรรมการบริหารพรรค หนึ่ง พลเอกชัชชัย ภัทรนาวิก หัวหน้าพรรครวมแผ่นดิน สอง พลตรีพิชิตบุตรวงศ์ รองหัวหน้าพรรครวมแผ่นดิน สาม ดร.มนตรีพรหมวรรณ รองหัวหน้าพรรครวมแผ่นดิน สี่ นายรุ่งโรจน์ รุ่งณรงค์รักษ์ รองหัวหน้าพรรครวมแผ่นดิน ห้า นายรณฤทธิชัย คานเขต เลขาธิการพรรครวมแผ่นดิน หก นายณัฐพลทองคำ เหรัญญิกพรรครวมแผ่นดิน เจ็ด นางสาวกานดาถาวรประภาส นายทะเบียนสมาชิกพรรครวมแผ่นดิน แปด นายสพัฒน์นนท์ เชษฐ์พีเดช โฆษกพรรครวมแผ่นดิน เก้า นายมาโนช อุณหการกิจ กรรมการบริหารพรรครวมแผ่นดิน สิบ นายเฉลิมพล ระดาพัฒน์ กรรมการบริหารพรรครวมแผ่นดิน สิบเอ็ด นายโชคชัย ตันประเสริฐ กรรมการบริหารพรรครวมแผ่นดิน สิบสอง พันเอกธีรเดช เบญจาธิกุล กรรมการบริหารพรรครวมแผ่นดิน สิบสาม นางสาวอภิภาวดี สนิทวงศ์ ณ อยุธยา กรรมการบริหารพรรครวมแผ่นดิน สิบสี่ นายเชน ภัทรนาวิก กรรมการบริหารพรรครวมแผ่นดิน
น้องก็เลยคาดหวังว่า อืม ในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นี้ เจียงใหม่เราจะต้องมีความเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเราเสียโอกาสไปเยอะแล้ว ในเรื่องของอย่างที่เดิมๆนะเจ้า นี้น้องอยากให้รอยยิ้มของผู้คนปิ๊กมาเรามาร่วมใจกันเปลี่ยนก่อเจ้ามาเปลี่ยนแปลงผู้อย่างไปด้วยกันให้น้องได้ดูแลพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์แล้วก็เพื่อนฝูงทั้งหลายที่อยู่ตังเจียงใหม่เขาต้องมาช่วยกัน น้องคนเดียวเนี่ยมาได้เจ้านะคะขอบคุณค่ะ
ข่าว News24 สถานีประชาชน ภาพข่าวโดย ส่งศักดิ์ พรหมเอี่ยม เกษร เต็งชู รายงาน